เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้โกคูซูเปอร์มานะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดกันแค่ไหนเชียว เป็นตัวแอร์นะครับ damage เอ้ย ไม่รู้ damage เอาเลือดสัก 20,000แล้วก็วางสักตรงนี้แล้วกันเปิดแอนิเมชันยังไปดูก่อนละกันเอายังไม่เปิดก็เปิดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็รอไปนะครับ damage 2,000กันเลยเชียวนะครับถ้าใส่ออมนะครับเอาไฟนะครับ ดูกัน อุ้ยเป็นการ warp ไป ต่ออะไรไม่รู้จำท่าไม่ได้อะ โอ้โกคูซุปเปอร์นะครับ ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนปกไปมั่วๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ก็มันมีเวลาว่างพอที่จะมาวาดปกหรือทำปกอะนะ โอเคครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้ เปิดขายแอคฟอร์ตันประมาณ 56,000เอ้ย50 ล้าน เอ้ย56 ล้าน เออ นั่นแหละ แต่ในเกมเห็นว่ามี52 ล้าน เพราะว่าผมเปิดไปสักประมาณระยะหนึ่งแล้ว ถ้าโจมตีก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ ถ้าต่ออัพขั้นต่อไปใช้เงิน800 damage เพิ่ม 1,300 ปึ๊บ อัพแล้วนะครับ ตอนนี้ damage 3,880 โอเค เอาตัวต่อไปมาปึ๊บ ขั้นต่อไปใช้เงิน 1,200 บวก damage 1,850 ปึ๊บ อัพแล้ว เอาใช่ไหมอัพแล้วใช่ไหมโอเค ขั้นต่อไปใช้เงิน 1,600 damage เพิ่ม 2,200 ปึ๊บ ก็ยังท่าเดิมนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับ ขั้นต่อไปใช้ 1,500 แล้วก็บวก damage 2,550 บวกท่าเชรูเบรมอะไรไม่รู้ อัพไปเอ้ยก็จะเป็นแบบ อะไร AOE แบบตีแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ตีหมูนะครับ อย่าผิดนะครับ เอองงไหมทุกคน ตอนแรกมันเป็น AOE Circle แล้วพอมาหลังๆ มันกลายเป็น AOE แบบเนี้ย เส้นปะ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 เนี่ย damage ประมาณ 14,800เฮ้ย480 นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าแรงนะครับ ถ้า คนที่อยากได้เอาไปเป็นตัวแอร์นะครับ ก็ถือว่าดีกว่า G Not เนาะ น่าจะดีกว่า G Not แต่ยิงช้ามาก เป็นผมผมเลือกใช้ G Not ดีกว่า เพราะไอ้บ้านี้ยิงช้ามาก อุ้ย ทุกคนดูพลัง เป็นการปล่อยพลังคลื่นเต่า โอ้โหคลื่นเต่าของแท้โคตรเท่ ขั้นต่อไปใช้ 2,650 บวก damage 4,100 up ไป โอ้โห damage 14,000อย่างแรง ยังไม่เปลี่ยนท่านะทุกคน ผมก็จะเอามาเยอะๆเลยละกันนะ สักประมาณ10ตัวแล้วกัน มา11ตัวเฉย ขั้นต่อไป 3,400 บวก 3,300 damage ปึ๊บ ขั้นต่อไปก็บวก 3,400 damage แล้วก็ 3,400 บาท 400 บาท อึ๊บขั้นต่อไป 700 Giant Blue Ball อ๋อ ถ้ามันชาร์จพลังบอลใหญ่ๆอ่ะ แบบถือไว้บนหัว ไม่ใช่ถือไว้บนหัว ชาร์จไว้บนหัว 7,000 damage เพิ่ม 10,000 โอ้โห ดีนะเนี่ย อุ้ย circle AOE อย่างใหญ่ทุกคน เอาแล้ว นี่ไง เออ เอ้ย มันดีนะทุกคน มันน่าจะดีนะทุกคน ถ้าทุกคนมีอ่ะ โอ้ เดี๋ยวใจเย็น ยังไม่ทันดู skill damage 30,000เลยนะทุกคน ถ้า up ประมาณเนี้ยเหลือกี่ขั้น เหลือขั้นเดียวแล้วก็ 6,500 แล้วก็บวก damage 10,000 damage 40,000ทุกคน ถือว่าเอาลง story ได้นะครับ มันน่าจะเหมาะอยู่นะ แต่ผมไม่ได้เอา buff โอไม่ใช่โอดิ เออวินมานะครับ ก็ damage มันก็จะตั้มต้อยนะ ผมว่าน่าจะประมาณ 100,000ไม่ได้ก็ 80,000อะ ลองไป buff กันเอาเองนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเด้อ นี่อย่างดี แล้วก็ถ้าผมเอาเลือกสักประมาณ1 ล้านมันจะตีไหวไหมวะ อันนี้หมื่นอยู่ใช่ไหม 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000 100,000เฮ้ย 1 ล้านดิ โอ้ใช้แค่สองตัวนะครับ ลองดูลองดู โอ้เลือดไม่ลดเลย โอ้โห ต้องใช้สักสี่ตัวดูสิ เป็นตัวแอร์ที่ผมคิดว่ามันก็น่าจะดีนะ ใครมีก็ใช้ลง story แล้วก็เอามาเม้นบอกกันต่อด้วยเด้อ ผมถือว่ามันเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ถ้าใช้ได้ แล้วมันก็บังไปไหนเนี่ย จะดูเลือด อุ้ยครึ่งหลอดแล้วนะ เฮ้ยถ้าเสียงมันติดลิขสิทธิ์อะ เออไม่นะ ขอร้อง YouTube อย่าทำคลิปผมให้ติดลิขสิทธิ์เถอะ อย่าเอาขึ้นลิขสิทธิ์ผมไม่ชอบ ตายไหมตายไหมตายเลยทุกคน ใช้เพียงหกตัวเลือดบอลเลือด1 ล้านก็ตายเฮ้ยห้าตัว เออ แล้วถ้าแปดตัวมันจะขนาดไหนวะ ทุกคนอาจจะบอกว่า เออรีวิวก็รีบจบคลิปดิวะขี้เกียจมานั่งดู เราจะให้ทุกคนพิสูจน์ว่ามันโหดจริงหรือเปล่า สักประมาณ ตอนนี้กี่ตัวแล้วเจ็ด แปดเอาสัก10ตัว เก้าแล้วก็10เนาะเอา เออ10ตัวมาลองดูกับ ตัวเลือด1 ล้านอ่ะ เออ มันจะเป็นยังไงวะ ก็อยากรู้เหมือนกันวะว่าโกคูมันจะโหดจริงหรือเปล่าโกคูซุปเปอร์ แต่ไม่รู้เกมนี้เป็นอะไร น่าจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยกลายเป็น ซูป้านะครับ เนี่ยซูป้า ไม่รู้ว่ามันไปเอาชื่อป้าใครมาจากไหนนะ ไอ้บ้านี่ก็เล่นแต่มุก เออ โอ้ นี่มัน10บอลยักษ์ ตายไหมนั่นอ่ะ ตายไหมเฮ้ย เลือดเหลืออย่างน้อย อุ้ย ดีกว่าจีนอแล้วอ่ะสองตัวนี้ไม่ทำงาน ตีไม่ถึงไง โอเค ก็ถือว่าดีนะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอ้ย Subscribe เพราะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย ใครอยากได้ก็ไปหาสุ่มเอาเองเด้อ มันจะอยู่ตู้ Y กับตู้ Z นะครับ ไปหากันเลย บ๊ายบายทุกคน คลิปนี้อาจจะมาแป๊บเดียว